ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ ไปดูการแก้ปัญหาลิงบนเขาน้อยอดอยากกันครับ เขาน้อยนี่เป็นที่ท่องเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ทะเลสงขลาและก็เมืองสงขลาสวยครับสวยบนนี้อยู่แถวชายหาดสมิลานะครับ บนเขาน้อยนี่จะมีลิงแสมหรือว่าลิงหางยาวเยอะแยะครับ เป็นร้อยๆตัว แต่ว่าอาหารป่าบนเขามันไม่พอมันก็เลยต้องลงมาหากินทั้งคุยถังขยะ เข้าบ้านคนและก็แย่งชิงอาหารจากนักท่องเที่ยว ถ้าไปนั่งแถวแถวใต้ต้นสนริมชายเลเนี่ยครับเผลอไม่ได้ครับ เผลอนี่มันฉวยไปทั้งถุงเลยนะครับ โคกไรนี่เอาไปซดเป็นขวดๆเลยครับ ทางเทศบาลนครสงขลาโดยนายวันชัยปริญญาสิรินายกเทศมนตรีนครสงขลาก็เลยจัดกิจกรรม โครงการปรับปรุงระบบนิเวศ เพื่อสร้างแหล่งน้ำและก็อาหารสำหรับลิงบนเขาน้อยนะครับ ด้วยการปลูกไม้ผลผลไม้บนเขาน้อย เพื่อเป็นอาหารตามธรรมชาติให้ลิงได้กินกันครับจำนวน 50 ต้น ก็มีหลายอย่างครับก็เช่นมะม่วงขนุนมะละกอหรือว่าสตอ อย่างน้อยๆนี่ต่อไปถ้าเป็นลูกขึ้นมาลิงก็จะได้กินหมุนเวียนไปตามฤดูกาลของผลไม้แต่ละชนิดนะครับ แก้ปัญหาไม่ให้มันลงมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านให้กับนักท่องเที่ยวได้บ้างครับ ถ้าไม่ให้มันลงมาเลยนี้ อันนี้น่าจะยาก และก็สร้างสระน้ำให้ด้วยนะครับ ควบคู่กับการทำหมันคุมประชากรลิงไม่ให้มันเกิดมากไปกว่านี้ ถ้าลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้นี่เกิดได้เกิดเลย เกิดให้เต็มเขาไปเลย นี่เท่าแต่กินไม่ช่วยอะไรเลย พอพอพอเท่านี้พอเยอะเกินเลี้ยงไม่ไหว <laughs> แม่โครงการนี้ได้ผลเลยครับ นายกวันชัยครับ เพราะอะไรไปดูครับ นี่ครับ ปลูกเสร็จลิงที่มานั่งรออยู่บนต้นไม้ริมชายป่าก็ลงมาเด็ดกินทันที ลิงบอกเหนื่อย รอให้เป็นลูกหน้าเหลยกินเลยดีกว่า <laughs> ต้นมะละกอนี่มันเด็ดใบกินนี่หมดเลยครับ เหลือแต่ก้านจริง ๆ ดูสิครับ ดูมันทำกินไม่เกรงใจคนปลูกเลย นายกวันชัยเพิ่งปลูกเสร็จแท้ๆ นายกวันชัยบอกเลือกตั้งทั้งสส ทั้งนายกสงขลาผมไม่เคยแพ้ใคร แต่เจอลิงฝูงนี้ผมยอมเลย
ไม่เห็นกล้อง ไม่ใช่ค่ะ
อะไรมันกินอ่ะ